จะมีบางรุ่นบางวงที่ใกล้ๆแสนแล้ว ยันนะเก้าเฮ ต้นตำรับพ่อกลั่นวัดพญานั่นเอง เล่นกันเรือนแสนนะครับ เป็นแหวนที่ปลูกเสกพิธีเปิดโลก เป็นแหวนที่โบราณที่สุด มวลสารที่นำมาทำนำมาใช้เนี่ยก็เป็นวัตถุที่พิเศษที่สุดนะครับ แหวนพระเกจิคณาจารย์มีราคาสูงๆและเป็นที่นิยมเล่นหาและยิ่งนับวันจะยิ่งหาไม่ได้นะครับ จากที่ผมได้ไปศึกษามานะครับว่าทำไมพระเครื่องที่เราเล่นหากันอยู่ปัจจุบันเนี่ยถึงได้มีราคาสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆและยิ่งนับวันจะมีคนยอมจ่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ไปได้เหตุผลมาไม่กี่ประการนะครับสิ่งที่สนับสนุนนะครับเป็นเหตุผลทางจิตวิทยานิดหน่อยนะครับเหตุผลนี้เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราสวมใส่สิ่งที่มีราคาในตำแหน่งที่มีคนเห็นในตำแหน่งที่โชว์กันได้ง่ายๆนั่นแหละนะครับสิ่งนั้นจะสามารถมีราคา สูงแบบชนิดที่เรียกได้ว่า สูงแบบเว่อร์ๆเลยนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นรูปที่เป็น NFT ถ้าเราไปศึกษาดูเราจะเห็นว่ารูปที่เป็น NFT ในปัจจุบันเนี่ยเริ่มขายกันอย่างแพร่หลายนะครับแต่รูปที่จะได้ราคาที่มีราคาเรือนล้านเรือน10 ล้านจริงจะเป็นรูปโปรไฟล์รูปโปรไฟล์นี้เขามีไว้โชว์กันตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ปุ๊บคนรู้ฐานะของคุณทันทีนะครับเช่นเดียวกันนะครับรองเท้า คู่ละ10 ล้านคู่ละ2 ล้านแต่กระเป๋ามีนาฬิกามีพระเครื่องก็เช่นกันพระเครื่องอยู่ในจุดที่คนมองเห็นชัดเจนบ่งบอกถึงฐานะของคุณชัดเจนแต่วันนี้นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่องพระที่เราห้อยคอเราจะพูดถึงพระเครื่องที่อยู่ที่นิ้วของเราพระเครื่องที่อยู่ที่นิ้วของเราหรือแหวนพระนั่นเองนะครับแหวนพระเกจิคณาจารย์ผมไล่เรียงมาให้5เกจินะครับที่มีราคาสูงๆและเป็นที่นิยมเล่นหาและยิ่งนับวันจะยิ่งหาไม่ได้นะครับอันดับที่1ที่ผมจะพูดถึงคือแหวนหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับจังหวัดอยุธยาแหวนหลวงปู่ดู่เนี่ยสร้างไว้มากมายหลายรุ่นด้วยกันนะครับแต่รุ่นที่มีความพิเศษหรือว่าเล่นหาเรือนแสนนี่นะครับก็จะมี 2519 เขาเรียกว่าแหวนรุ่นแรกนะครับและถัดมาก็จะเป็น 2532 ที่เขาว่ากันว่าเป็นแหวนที่ปลูกเสกพิธีเปิดโลกที่ออกพร้อมเหรียญเปิดโลกนั่นเองนะครับจะมี2รุ่นที่เล่นหาหลักแสนแต่นอกนั้นก็ยังมีหลายๆหมื่นนะครับเช่นปี 2522 นะครับ 2524 2525 จนไปถึง 2531 พวกนี้เล่นหากันเรือนหมื่นหลายๆหมื่นนะครับจะมีบางรุ่นบางวงที่ใกล้ๆแสนแล้วถ้าเก็บได้ก็เก็บก่อนนะครับ มาที่วงที่2นะครับเกจิคณาจารย์ท่านที่2ก็คือแหวนหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติอันนี้ไม่ใช่แหวนที่เป็นรูปพระพุทธนะครับเขาเรียกว่ายันนะเก้าเฮต้นตำรับพ่อกลั่นวัดพระญาตินั่นเองพ่ออั้นเนี่ยท่านทำไว้ตั้งแต่ปี 2494 นะครับเป็นแหวนเนื้อเงินลงถมนะครับมี2แบบก็คือแบบผู้ชายและแบบผู้หญิงจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็วงรีๆนะครับแต่เป็นยันตัวเดียวกันครับถัดไปนะครับยังเป็นแหวนที่เล่นกันเรือนแสนนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแหวนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยทำไว้หลายต่อหลายรุ่นนะครับเช่นแหวนมงคล9นะครับมีเงินลงยาเป็นแบบธงชาติไทยก็มีหรือลงถมเป็นเงินลงถมนะครับพวกนี้เล่นหาเรือนแสนนะครับมีสร้างตั้งแต่ปี 2482 แล้วก็เรื่อยๆมานะครับจนท่านมรณภาพนะครับถัดไปนะครับเป็นแหวนหลวงพ่อกวยนะครับแหวนหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านทำไว้2ครั้งแต่มีหลายแบบนะครับครั้งแรกเมื่อปี 2504 เขาเรียกแหวนรุ่นแรกนะครับแหวนรุ่นแรกก็เป็นรูปยันเหมือนกันนะครับแต่ครั้งถัดไปเนี่ยเป็นปี 2521 2521 เนี่ยแยกกันได้หลายๆอย่างนะครับเพียงแต่ว่าราคาอาจจะไม่เท่า 2504 2521 เนี่ยเล่นหากันหลักหมื่นนะครับแล้วผมแนะนำนะถ้าใครมีกำลังหรือใครหาของแท้ๆได้นะครับให้เก็บตั้งแต่วันนี้ผมว่าอีกหน่อยราคาสูงแน่นอนนะครับสิ่งที่ท่านสร้างไว้นะครับเมื่อปี 2521 เนี่ยก็จะมีแหวนสาริกาแหวนสาริกาเนี่ยเขาจะแยกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับแล้วก็มีแหวนที่เป็นรูปนางกวักแล้วก็เป็นแหวนที่เป็นหน้าโล่ก็คือหัวแหวนเนี่ยเป็นรูปคล้ายๆโล่คล้ายๆแหวนหลวงพ่อโสธรนะครับและสุดท้ายที่เรามาพูดถึงวันนี้นะครับแหวนชนิดนี้ไม่ใช่แหวนโลหะแล้วเป็นแหวน พิรอดนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนั่นเองแหวนหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นแหวนที่โบราณที่สุดใน5วงที่เราพูดถึงเลยนะครับแล้วก็มวลสารที่นำมาทำนำมาใช้เนี่ยก็เป็นวัตถุที่พิเศษที่สุดนะครับก็คือท่านเนี่ยจะทำจากผ้าบางสกุล นำผ้าบางสกุลที่ท่านได้มาเนี่ยมาลงอักขระ ลงยันนะครับแล้วก็สวดบริกรรมคาถาในขณะที่ถักเชือกให้เป็นแหวนนะครับต้องครบ108จบถึงจะเป็นแหวนได้นะครับและก็นำมา คลุกผงพุทธคุณ คลุกจุ่มรักอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นำมาปลุกเสกในขั้นตอนสุดท้ายเรียกได้ว่าเป็นแหวนที่แฮนด์เมดและพิเศษที่สุดนะครับ ทั้งหมดที่บอกนะครับที่เราเล่ากันแหวนทั้ง5วง5เกจินะครับล้วนเล่นหากันหลักแสนทั้งสิ้นนะครับกี่แสนกี่แสนก็ว่าไปอยู่ที่สภาพครับ สำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับรบกวนพี่ๆนะครับกดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะครับจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงพี่คนแรกเลยครับ